ไม่รู้ว่าเป็นความบังเอิญนะครับหรือว่าเป็นความตั้งใจของ สอง บริษัทพรีเมียมนะครับ BMW แล้วก็ Mercedes-Benz นะฮะที่ทั้ง สอง บริษัทเนี่ยก็มุ่งไปสู่เรื่องของพลังงานไฟฟ้าหรือว่า อี วี นะฮะหลังๆนี่นะครับเรื่องของการเปิดตัวอะไรต่างๆพวกนี้ใกล้เคียงกันมากนะฮะวันนี้นะฮะเขาเปิดตัวเนี่ยวันเดียวกันเวลาต่างกันไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับก็คือ BMW i ห้า กับ Mercedes-Benz นะฮะตัว EQE นะครับอันนี้เป็น EQE ตัว SUV นะฮะเอาละมาดูรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะฮะฝั่งของ EQE ที่เปิดตัวในวันนี้นะครับนั่นคือ EQE สามห้าศูนย์ โฟร์ เมติก SUV AMG Line นะครับก็เป็นการเสริมตลาดขึ้นมา เพราะว่าก่อนหน้านี้เขาเปิดตัวไปแล้วหนึ่งตัวก็คือ EQE สามห้าศูนย์ โฟร์ เมติก นะฮะ SUV AMG Dynamic นะฮะตัวนั้นราคา ห้าล้านหกแสนห้าหมื่น บาท แต่ว่าตัวนี้นะครับวันนี้ที่เปิดตัวเนี่ยตัว AMG Line ราคาจะลดลงมานะฮะ สามแสนกว่าบาทอยู่ที่ ห้าล้านสามแสน บาทนะครับแล้วก็เดี๋ยวในอนาคตเขาจะมีทางเลือกมาอีกหนึ่งตัวสำหรับ EQE นะฮะนั่นคือ EQE สามห้าศูนย์ โฟร์ เมติก SUV Electric Art นะฮะอันนี้ราคาจะอยู่ที่ สี่ล้านแปดแสนห้าหมื่น บาท จะเป็นตัวเริ่มต้นของตระกูล EQE นะฮะถามว่ามาเมื่อไหร่อีกไม่นานหลังจากนี้เราจะได้เห็นกันนะครับตัวนี้นะครับเรื่องของสมรรถนะเรื่องของตัวแบตเตอรี่อะไรต่างๆพวกนี้เท่ากันนะครับคือแบตเตอรี่ แปดสิบเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับคือตัว AMG Line เนี่ยฮะก็จะอยู่ที่ สองร้อยเก้าสิบสอง แรงม้านะครับแรงบิด เจ็ดร้อยหกสิบห้า นิวตันเมตร อัตราเร่งศูนย์ถึงหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย หกจุดหก วินาที และชาร์จไฟหนึ่งครั้งนะครับขับขี่ได้ ห้าร้อยห้าสิบแปด กิโลเมตรนะครับแล้วการชาร์จเนี่ยก็ได้ทั้งเรื่องของ เอ ซี นะฮะ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ แล้วก็ ดี ซี เนี่ยสูงสุดคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลวัตต์นะครับอันนั้นก็คือฝั่งของ EQE สามห้าศูนย์ โฟร์ เมติก SUV AMG Line นะครับฝั่งของ BMW i ห้า นะครับมี สอง รุ่นย่อยนะครับคือตัวสมรรถนะสูงคือ i ห้า เอ็ม หกสิบ xDrive นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าล้านห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็ตัว i ห้า eDrive สี่สิบ นะฮะหรือว่า สี่สิบ นะครับ M Sport นะตัวนี้ราคาจะถูกลงมา หกแสน บาทอยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับทั้ง สอง รุ่นนะครับสองรุ่นย่อยเนี่ยใช้แบตเตอรี่ขนาดเท่ากันคือ แปดสิบเอ็ดจุดสอง กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับเพราะนั้นการขับขี่ระยะทางสูงสุดในสำหรับตัว eDrive สี่สิบ M Sport นะครับ ห้าร้อยแปดสิบสอง กิโลเมตร ถ้าเป็นตัว High Performance นะครับตัว เอ็ม หกสิบ xDrive นะฮะซึ่งตัวนี้ขับเคลื่อนสี่ล้อนะตัว สี่สิบ เนี่ยขับเคลื่อนสองล้อหลังนะครับถ้าตัวขับเคลื่อนสี่ล้อก็ระยะทางลงมาอยู่ที่ ห้าร้อยสิบหก กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟหนึ่งครั้งนะครับเรื่องของการชาร์จไฟเนี่ยก็มีทั้ง เอ ซี นะครับ เอ ซี นี่ก็ถือว่าเป็นการชาร์จไฟได้ค่อนข้างสูงนะเพราะว่า on board เขาอยู่ที่ ยี่สิบสอง กิโลวัตต์นะฮะแล้วก็ถ้าเป็น ดี ซี ชาร์จหรือว่าชาร์จเร็วเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ สองร้อยห้า กิโลวัตต์นะครับเรื่องของตัวสมรรถนะนะครับกำลังสูงสุดนะฮะอยู่ที่ หก ร้อยหนึ่ง แรงม้านะครับ แล้วก็แรงบิดสูงสุด แปดร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะฮะ อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามจุดแปด วินาทีนะฮะ อันนี้ให้เดาคงเดาไม่ผิดนะครับ แน่นอนมันคือสมรรถนะของเจ้าตัว เอ็ม หกสิบ นะฮะ xDrive นะครับ แต่ว่าถ้าเป็นตัวล่างนะครับตัว eDrive สี่สิบ M Sport เนี่ยนะฮะกำลังสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็อยู่ที่ หก วินาทีนะก็ถือว่าก็ไม่ช้านะถือว่าปราดเปรียวว่องไวเลยทีเดียวนะครับนั่นก็คือ สอง ตัวเลือกนะครับที่มาเปิดตัวในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันสำหรับฝั่ง Mercedes-Benz กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับที่จะลุยในเรื่องของพลังงานไฟฟ้ากันอย่างเต็มที่ แล้วตอนนี้ต่างฝ่ายต่างก็บอกอย่างชัดเจนว่าหนทางข้างหน้าคือว่าจะเน้นให้ความสำคัญกับเรื่องของ อี วี มากขึ้น หรือว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือเรื่องของขุมพลังที่มีเรื่องของพลังงานไฟฟ้าเข้ามาขับเคลื่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว Plug-in Hybrid ต่างๆพวกนี้นะฮะก็จับตาดูกันต่อไปนะครับการขยับตัวของฝั่งรถพรีเมียมกับตลาด อี วี ถือว่ามีความน่าสนใจและหลังจากนี้เชื่อได้ว่าถ้าท่านติดตามไปเรื่อยๆนะฮะมันจะมีตัวเลือกเข้ามาใหม่ๆเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับจะทำให้ตลาด อี วี ในกลุ่มพรีเมียมมีความคึกคักมากยิ่งขึ้นครับ